สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับบ้านสงกรานต์นี้นะครับ มาเช็คกันเลยนะครับว่าจังหวัดไหนนะครับที่ต้องกักตัวบ้างนะครับ โดยสถานการณ์ไวรัสโควิดนะครับรอบที่3กลับมาแล้วนะครับทำให้เทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ใครที่จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดเช็คได้เลยนะครับ จังหวัดไหนที่ต้องกักตัว จังหวัดไหนที่ไม่ต้องกักตัวนะครับผมซึ่งนะครับมีการเปิดเผยออกมานะครับ ว่าจังหวัดนะครับที่ต้องกักตัวนะครับ ตอนนี้ล่าสุดในวันที่ 7 เมษายนนะครับ ก็จะมีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งมีการขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง 5 จังหวัดนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการนะครับ ต้องเข้ารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ หรือลงทะเบียนผ่าน QR Code นะครับผม และให้กักตัวที่บ้านนะครับ ในระหว่างที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมสำหรับคนที่เดินทางไปขอนแก่นนะครับ ต้องรายงานตัวและกักตัวที่บ้านนะครับ สอบถามสายด่วนเพิ่มเติมที่เบอร์ 0979596765 นะครับผม ส่วนจังหวัดที่2นะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการให้กักตัวเช่นเดียวกันก็คือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ประกาศเรื่องการป้องกันการระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ โดยผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง ได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม และนนทบุรี ต้องกักตัว 14 วันนะครับ หรือขอตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ หากเป็นลบไม่ต้องกักตัวนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 600 บาทนะครับผม ส่วนผู้ที่เดินทางจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่จังหวัดกลุ่มเสี่ยงนี้ สามารถเดินทางไปได้ไม่ต้องกักตัวนะครับ จังหวัดที่ 3 คือจังหวัดบึงกาฬนะครับ ใครที่มาจาก 5 จังหวัดนะครับ กรุงเทพ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ นครปฐม 5 จังหวัดนี้นะครับ ต้องทำการรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ ผู้นำชุมชนหรืออสม.นะครับ ต้องกักตัว 14 วันนะครับผมนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ต้องกักตัว 14 วันสำหรับการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ